วัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมคิวโดกหนึ่งเก้ามื้อนี้มาพบกันยามแรงๆนะพี่น้องมื้อนี้เราสิตำกุ้งสดๆนี่กุ้งสดพี่น้องตำแบบสดเลยบ่แม่ลวกอยู่
ลวกแน่สดแน่
นี่พี่น้องสดแฮะเอาสิแกะก่อนนะพี่น้องเอาสิแกะแล้วก็เอาขี้มันออกเนาะ
คือมั่วแท้หน้าจอ
ฮะอืมตัวใหญ่ไปซื้อมา มายายดีมไปซื้อมาแต่ในเมืองฝนตกเบิ่นเหมือนพี่น้องห้ากระแดดออกมาหันเมียกินได้อยู่แม่กินได้อยู่ <laughs> เมียเลี้ยงหมูปากเนาะ
เมื่อยมื้อนี้ถ่าย เอ็ม วี หมดมื้อเมื่อย
<laughs> เอ็มวีเป็นนางเอกเอ็มวีอยู่หมอ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่พี่น้อง
เจ็บหมดแอว
เอาพี่น้องแกไปตัวแก่ไก่เซปีสดได้พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่แห้งโลประมาณสองร้อยอะไรสองร้อยกว่าบาท
แกงไฟใส่ปีเด้อสาวทิพย์ยองกัน
<laughs> ไปสิตำกุ้งด้วยนี่
อ๋อกินแต่อาหารทะเลแท้เพิ่นนี่เนาะ
ไปอยู่ทะเลมาเลยอยู่หัว
บำรุงแต่ทะเลตลอด
ตามอาหารทะเล หัวหมูอ่าดังดีอีกเลยพี่น้องเอ้ยปลาหัวมามาปอกซอยเลยนี่
บอกเนี่ย
ปอกกุ้งนี้ไว้มาปอกซอยแน่เอาพวกเฮ็ดคลิปเฮ็ดมานี่นะ
แล่นเพียงแล่นหาตีน
แล่น
เล่นตาโลเล่น
อยู่สาก อยู่สาก
เอามากินในแล่นตะโลน่ะ
เยื่อ
มาเฮ็ดมาเฮ็ดซอยแน่นี่
มาแกะซอยนะฮะ
เฮ็ดซอยให้มันเหลวไว้นี่ไว้ไว้ไว้
แลกกันความ
พี่น้องหุ่นดีบ่กินแต่ปูเฮ็ดซอยแน่ข้าวเดียว
หุ่นเบี้ยงหุ่นกระปุกแตก นอนมืดมือพี่น้องเอ้ย
ตามมันนี่
บอกเนี่ย
ตามมันนี่
ใส่บ่ได้
ได้อยู่
ตามมันนี่
โดจะสิกินทำได้เดี๋ยวผมเห็นกินเลยมาพี่น้องนะ อืม
เดี๋ยวมาขี่ข้านเดี๋ยวพี่น้อง
เที่ยวไกลไปตีเนาะตอนนี้
ปลาล่าง
ขี้ค้านจังเลย
ไปสีแล้วพี่น้อง
พี่น้องขี้ค้านจังเลย
ตัวใหญ่แห้งนี่มันแข็งอีกมันสด
กุ้งสดได้พี่น้องแมงกุ้ง
แต่กับโบเตะดองดองๆเด้อพี่น้องเพราะว่าเอาน้ำขาวจากไข่เนาะ
หากะอามาเหมือนนี้มั่ง
แม่เขาอยากเอาของทะเลมาขายเอามา
เออไปสั่งเอาอะ
ทำหูบอลเอาเลยนะพี่น้องไปแนะนำบอกเลยนะ คาราเป็นแม่ค้า <laughs> ของทะเล อาหารทะเล ถ้าตัวน้ำเขาจากไทยราคามันจะถือแต่ราคาขนส่งอีกนะพี่น้อง กำไรนิดเน็ต พี่น้องตอนนี้ครับปอกเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เราก็จะเอาขีมันออกพี่น้องพาขีพา พาอันนั้นมันออกสันหลังมัน เอาขีดำๆออก ไปล้างน้ำสะอาดเนาะ เซโซดา เซน้ำเกลือเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ร้ายอยู่บ่พี่น้องโลนึง มันหาตัวใหญ่จ้ะ
โลหนึ่งละยักตัวสามสิบ
บ่ได้กินเป็นตะยานเนาะ
สามสิบสามสิบตัวหนึ่งสามสิบ
นี่พี่น้องเรียบร้อยจ้าไป นี่เนาะพี่น้อง เขาใส่หมะฮุ้งน้ำ ขูด แล้วก็นี่เขาใส่ กุ้ง เอาแก๊สเรียบร้อยนะพี่น้องใส่น้ำแข็งเนี่ย เดี๋ยวสิมาตำกันเลยเด้อพี่น้องมาในเด้อ นี่กระปูดกินกับโลหนึ่งหกพันกีบ ประมาณสามบาทพี่น้อง นี่ มาตำกันเลยเด้อพี่น้อง น้องตอนนี้กำลังสิตำเนาะ
ข้าวครีมสิตำกุ้งพี่น้อง น้องคิวเบิ่งคิวเพิ่นพี่น้องคิวคือมงกุฎของหนาเพิ่นรักคิวดีมไปเมื่อพี่น้องเอ้ย ใส่สีเพี้ยมาใส่น้อยทางพี่
ก็เลยใส่อีก
พี่น้องพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังสิตำ ตำหมักกุ้งใส่กุ้งสดแล้วก็กินกับขนมเส้น ได้เคียมใส่ทางพิงปวนน้ำอย่างเสีย เลยของกินเพิ่น
จองให้นะ
จองดูเสียเอาบวง ทางพริกปวนน้ำสูตรดิมซาลาหนึ่งแปด
โอเค
วิจะใส่ร้านเลยว่ะเออใส่ประมาณนั้น
พอ
จัดการเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ยวกยวกยวกตรงเพชรยวก
ที่เอาอันนี้ใส่เน็ต
ใส่เป็นหนัว ผู้เพิ่นบังได้พี่น้องเฮ้ยเฮ้ยหัวสันยังร้านอยู่ หัวสันยังร้านอยู่ ตำกุ้งสดสะดดสะเด็ด ตำแห้งดีกว่า บ่ได้เป็นลูกไผ่อีแม่เด้อ อยากเป็นลูกเขยของแม่เจ้า
อยากเป็นลูก
และ ช่วงนี้เป็นวาของเพลงเด้อพี่น้อง
ยังหอดร้อยล้านวิว
ฝากติดตามเพลงดีมีเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบแปดเด้อ
สิหอดหมื่นวิวอยู่บ่
โอ้ย เอฟ ซี กะแสนคนแล้วอย่างหน่อยก็ต้องมีคนเบิ่งจักสี่หาหมื่นคนนะพี่น้องขอคนละสิบหาวิวเด้อพี่น้องเด้อ ขอคนละสิบหาวิวเพราะว่าพี่เองอะนะประมาณสี่หานาทีเนาะขนาดคลิปยังเป็นซาซาสิบนาทีพี่น้องยังเบิ่ง เฮ้ยไม่เรื่องขอคนละจักวิวนะ
ขอละขอคนละ
เบิ่งยังเถื่อพี่น้อง
ร้อยวิว
ขอคนละร้อยวิว พี่น้องว่าโอ้ยสิเปิดได้กันนอนฟ้าไว้เปิดให้มันให้มันเลื่อนไปเอง
น้ำตาล ใส่น้ำตาลค่ะเด้
ขอขอหันได้ร้อยล้านวิว
โอ้หลานในหัวลูกเจ้าคือ หัวหัวลูกเจ้ากับที่หลานๆอยู่คนห้อง ก็หัวอีพอ
ให้กำลังใจมีเรื่องนี้ยังไงเด้
ถ่าย เอ็ม วี
เอ็มวี
เมื่อย เอา พี่น้อง
อย่างที่เหรอ
กำลังใส่มะเขือเทศน่ะ
อย่าง
<coughs> กำลังใส่มะเขือเนะพี่น้อง
มักเลนมักเลน
อย่างนี้เข้านอก
อืม อืม อืมพี่น้องอืม
ใส่สามหมาก็พอละ ได้ละ
อืม
บางหน้าใส่บางหน้า
น้าเนี่ยอะไรบอก
อืม
น้องที่เที่ยวกันนะ มังหน้ามีอยู่ไหมเออห้างเลย
เด้หมังหน้าคือซื้อมาไม่ถูก
ห้างได้ซื้อมา น้ำลายยัง
ใส่มะนาวพี่น้อง
มังหน้าอืมน้ำลายพี่น้องนะ
หน้ามาจากต้น
พอพอ ใส่เพียงเปลือกมันน่ะถ้าใส่เปลือกแล้วต้องบีบ
ยามันหอม
เอาคืนเอาคืน
อืม
เออ
ใส่น้อยหนึงพอมันหอม
อืม
กันยุ่งอ่ะเออลืมปลาแดก
ปลาแดกเด้
ปลาแดกสดๆจากหาด ปลาแดกสดๆจากหาดได้พี่น้อง
ปลาแดกใส่ปลาแดก
นี่นะพี่น้องฮะ
หิวขาวแห้งเลยพี่น้องตอนนี้ รู้สึกว่าหิวขาวแห้งเลยพี่น้อง
เอาพวกซื้อหายได้กลุ่มไป ไปกี่ค่ะ เราจะตบแลนอ่ะยาว
พ่อ อัดไว้ดีๆเดี๋ยวมันแตก
จ้า นะพี่น้อง อืม มาหุงใส่เลยเนาะ มะละกอมะละหุง เห็นคลิปสาวอันนั้นคนลาวได้มะละหุงเลย จะตำมะละหุงเมื่อนี่นะ
ใส่กุ้งเลยค่ะ ใส่กุ้งก่อนแต่งเงาะ
อืมใส่น้ำแข็งหน่อยเลยพี่น้อง
ลืมกุ้ง
นี่ เอากุ้งสดๆลงเนาะพี่น้อง
ใส่หอนเลย
ให้แล้วกลางคืนแล้ว ปรุงแล้วแหละ
เนี่ยพี่น้องนะ อืม เอาเมียนอ่ะยกไปวะ อื
แต่แสบแฮง แสบยัง
แสบดาก แสบปาก
ขาต่ำ แต่แสบเลยนะ
ไม่จ่อ พี่น้อง
เคี่ยวเคี่ยว
สีมันอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะคน
เคี่ยวเคี่ยว พอละ
เอาตูตีนบ่
เออ นี่คิวชิมกับพี่น้อง
อืม
ชิมดูเคี่ยว นะ โอเคละ โอเคถอกแล้วสิ ใส่กับปุ่นใส่นะพี่น้องบ่เอาไล่ก็ได้เคี่ยวเนี่ยไม่ค่อยเออ กินกับข้าวปุ้นขนมเส้น
แสบแห้ง
เออพอละโอเค
ใจเดินออก
พอละ จ้ะ
อ่ะ
ออกมา
ไปพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ก็เป็นตาแสบดากแท้
อือหือ
สีสันนะพี่น้องนะ
อือหือ
ผักกระถินด้วยค่ะ
เออช่วยมา
ห้ามเยอะลูก
ห้ามเอาผักกระถินนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเด้อไปเด้อ
ตัวมันเอาไว้ หัวกุ้งพี่น้องหัวกุ้ง เออเอาไว้ค่ะพอ พี่น้องนี่ป้าด
ไปเลย
เมนูห้ามานี่มีหัวหัวกุ้งกับตัวกุ้ง
แม่ชูซะหน่อย
นี่เด้อมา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 กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จะเกลียดลงไป
มาไม่สนา เออ มาแล้วนะ
มาเลย พี่น้องมาเด้อไว้เอิ้นพี่น้องให้ทุกคนน่ะบ่พวงกับบันทองแห้งไว้อู้ไม่เรื่องเอากระถิน
นี่มาแม่นะ
ดูกินข้าวกับพวกแล้ว
กินได้ไหม
อ้าวบ่พวงใส่ละ
อู้หมากกระถินสดๆจากต้น นี่พี่น้อง
เวลาแล่นมาแม่
โอ้
มาแม่
เพชรแห้งเลย
เอ็นเอ็น
โอ้ย
เอ็น มานะแม่
กินแล้วซะนะเพชรแห้งเลยเนาะใส่หมกพริกป่นกับหมกพริกอันนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
ได้เลย
แซ่บอยู่พวก
ไม่ต่ำพวกพวก
ขี้มและตำนะ ขี้มตำ
มาพวกนางสมุกเยอะสบายบาพวกต่ำ
มึงหมากกระถินไม่เลี้ยงนะ แม่กินไหม
มามาก็สิจับให้ว่าแม่ท่าน
จะบ่กินบ่ พี่น้องมาเด้อ หิวข้าวแห้งๆกันเนี่ย มาเด้อพี่น้อง
ตำกุ้งบ่หรือตำเพียน
ข้าวกระหอดอ้อมกระเพาะ
ข้าวฮ้อนแกงนัวพี่น้อง
มันเกิน อ่ะ
อือหือพี่น้อง ตอนใหญ่หยานเนี่ย
มันจะอ่อนมันทาคลิปเหลือจัง
เขาหยานแม่
มันเริ่มขึ้น
อ๋อเนาะ
นี่เขาหยาน
แกงนัว
อยากกับพวกกินนะพี่น้อง กุ้งกุ้งสดนะ
เอา
ตัวไง
ง่ายนะคือเป็นตอนนั้นลงบ่
อืมบางบางกุ้งไผ่ อ่ะ
แล้วยังวะ กินกินตอนนึง เขาหยานมัน
จังว่าไอ้เนาะเนี่ยปุระโต
นั่นแบบพักกุ้งค่ะ ทำผ้าเอา
เป็นไงพวง แซ่บบ่
อือหือ
ไปฟังไปฟันบอกปากให้นะ เวลากิน มันจะขาเวลากินอ่ะ โอ้ยลองกินอ่ะ อีเมียนั้นเราบนจิตขาเรานั่นแหละค่ะ กุ้งกับหอยแข็งเลย ถ้ามันซอยจุแล้วสีเขา
จุแม่
แม่แม่มาอ่านแม่มาเบิ่ง แต่เรื่อง
แม่เราเห็นอะไรอ่ะ
กุ้งใหญ่ๆเบิ่งใจกับพุทธมา เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินตาม
อ่ารัด ตามกลุ่มนะ
ตามมังหงตามมังหง
อืม มาอ่านแล้วมา แล้วมา อ่านแล้ว
มานะ
อ่า
อ่ะ จะคือซื้อมาอยู่มันแบบ
ขี้งกได้ นางงอน่ะ
น้องงอกเพิ่นพัดเอา
อันหนึ่งได้เพียงได้
ไว้แม่น้อยแม่ยายน้อยแน่จักโต
เฮ้ยมา ต้องดู
โยมันเนี่ยอามาคนละกิ่งเกิดเพิ่นน่ะ
อ่อนแซ่บอยู่มันเนี่ย
มาเพิ่นบอกเลี้ยงเลี้ยงเพิ่นเปื้อนน่ะมาบอก เดี๋ยวสิเป่งหน้ามันนี่ออกอยู่
แม่น้องเอียงอู้ซื้อเกือบ ซื้อเกือบสนยองจริงเลย ตัวเลย อ่าอ่าฮะ มันมีท่านยุคมันนั้นท่านตัวนึง
เด้อพี่น้องเด้อมึงแน่หย่อมผม
เสริมสวย
หัวงอกลายเฮ้ย
ย่านบ่งาม
จะให้น้องอิง เอ้ยน้องอิงเรากับกินข้าวเพื่อนมา มาเร็ว
อยากโซก
มาแม่น้องรัด ไปละไปละไปละ เป็นไง
อิ่มแล้วบ่แม่ใหญ่
ไปเลยครับพี่น้องค่ะดู
เข้มเผ็ด
อืมเกือบอ่ะ
อิ่มแล้วบ่นะ
อืมไปเจ๊มิสนาม
มันแหละ
แม่มึงอยู่ไหนร้านจ้ะ
เบิ่ง
เบิ่งพี่น้องบ่ให้เขียน้เลขคอยไปเขียนใส่หนาเต็มเบิด
โอ ย เด้เลขบ้าเลขในแขนนั่นเด้
เลขหนาเต็มเลย
โอ้ เจ้าอิงอิงน่ะ
อืมแม่มึงเอามันสะอาดสะอาดเลย
ป้า จักโตเลยอ่ะ
บางครั้งที่มาไปไปแหละมันยุ่งขึ้นมามันจะเจ๊ ฮะด้วยอะไรจ้ะ
อ่ะ
สงสัยแสบแห้ง
ป้างอเห็ด
ขึ้นมา
ตอนเช้าแม่นี่บรรลุจัน
แล้วบาด
แม่มันโดนเห็นทำยังไง
โอ้ บ่แม่นซัก
ชนะเข้ามา
อะบะ พ่อบะ
แปลงร่างแล้วพี่น้อง
ดำเด้อ
ดำห้อง
ดำแน่หน้าน่ะดำแล้ว
มามา
แล้วกิมสิไปส่งเครื่องอ่ะ
นี่มา
อืม
ไปทำงาน
เขาเต็มยังปวดหัวอยู่
อ่าสกิมสดน้ำ ฮะ
อืม
เป็นไงเกีย
หาคือ
แซ่บอยู่อ่ะ
ร้านดอก
สดสด โอ้
ได้ครบอยู่บ่เฮ้ยคนน่ะ
อืม
ทีบ่
นี่แหละบอกสี่คน
พ่อบ่หลานบ่พ่อสิหาเพิ่น
ลูกห้าอีหยังบ่แล้ว
เนี่ยล่ะให้แล้วโลกเบื่อกะ
วิ่นนะวิ่นแล้วก็ข้าร้าน
แซ่บอยู่บ่เกีย อ่ะ
เดี๋ยวสิหาคนเพิ่มเด้อเดี๋ยวสิไปหาเมียไอ้นี่คันเราสิว่างก็ได้เซาลี่ก็ได้
สิโจ๊กกินไปสนิทได้พี่น้อง ไปละ
ส่งเครื่องว่ะ
อืมไม่ช้าได้ตอนไม่กินหนาเด้อ
เราก็ว่าเราดำหน้าเราได้
แซ่บ บ๊ายบาย